เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัท ZENSE Entertainment จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคปัจจุบันสมาร์ทโฟนกลายเป็นสิ่งที่คนเราขาดไม่ได้ ต้องอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะเพื่อคอยเช็คข่าวสารหรือติดต่อสื่อสาร หรือการใช้งานเป็นต้น แต่ในประเทศไทยเรานั้นมีเรื่องที่น่าเป็นกังวลเกี่ยวกับการใช้เจ้าสมาร์ทโฟน หรืออินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าชาวไทยเป็นชาติที่มีสถิติการใช้งานสมาร์ทโฟนมากที่สุด เป็นอันดับหนึ่งของโลก จากการจัดอันดับปีล่าสุด ซึ่งในทางการแพทย์นั้นก็เริ่มเป็นกังวลกับการใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นเวลานาน อาจก่อให้เกิดโรคภัยกับผู้ใช้ได้เช่นกัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปพูดคุยถึงภัยที่อาจแฝงมากับการใช้สมาร์ทโฟนนานเกินความจำเป็น
โลกปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปอย่างว่องไวเราต้องรู้เท่าทันนะครับเพราะนี่คือ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาที่ผมนะครับแล้วก็แขกรับเชิญจะมาร่วมพูดคุยกันนะครับเพื่อให้ได้มุมมองนะครับแล้วก็โอ้โหความคิดเห็นต่างๆนะครับที่เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสื่อนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการรับข้อมูลรับสื่อต่างๆผ่านทางอุปกรณ์นะฮะที่เราใช้งานเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็โลกโซเชียลต่างๆเนี่ยนะครับก็คือการที่เรารับข้อมูลหรือว่าการใช้ อุปกรณ์เหล่านี้มากจนเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลกับเรื่องราวของสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีผลกระทบกับคนรอบข้างของเราอย่างไรไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับแขกรับเชิญของเรากันนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้มุมมองดีๆกลับไปอย่างแน่นอนนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับเอาละครับโอ้โหวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาแขกของเราทั้งสองท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่พอมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็มีคำแนะนำแล้วก็มุมมองดีๆนะครับที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับมาเปิดโลกกันดีกว่านะครับคราวนี้
ครับ ครับ
ประเด็นที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้น เยอะมากๆเลยในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแล้วผมก็เชื่อว่าก็น่าจะหนักมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วในต่างประเทศหรือว่าทั่วโลกนะครับกับคนที่สามารถเข้าถึงอุปกรณ์นะฮะเทคโนโลยีต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นในบ้านเราโอ้โหตอนนี้แพร่หลายมากๆเลยกับการใช้สมาร์ทโฟนการใช้อุปกรณ์
ครับ
mobile อะไรต่างๆนะครับหรือว่า
ครับ
ช่องทางในการรับสื่อต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ใครจะไปเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถกระทบ กับสุขภาพกายสุขภาพจิตและสังคมรอบข้างได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นี่ตกใจมากเลยนะครับจนถึงขั้นว่า บางทีเราก็เกิดความกังวลว่าการใช้อุปกรณ์เพื่อการเข้าถึงสื่อเนี่ยมันสามารถทำให้เราป่วยหรือว่าเป็นโรคได้เลยเหรอครับอันนี้ถามคุณหมอก่อนละกัน
ครับ คือถ้าเกิดการใช้เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกิดปัญหามากมายนักนะครับ
อือฮึ ครับ
แต่ต้องดูสถิติก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยใช้เยอะขนาดไหน
อืม ครับ
นะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่คนไทยใช้ อินเทอร์เน็ตโดยรวมก่อนนะครับ
อือฮึ
ก็คือประมาณ เก้า ชั่วโมงต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวัน เฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หก ชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีเท่านั้นเอง
อือฮึ
ของไทยอยู่ เก้า ชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีนะครับ
ครับผม
มาดูว่าการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือเราใช้เท่าไหร่
อือฮึ
เราใช้เป็นที่หนึ่งของโลกนะครับ เราใช้ทั้งหมด ห้า ชั่วโมง สิบสาม นาทีต่อวัน
ที่ใช้ผ่านทางแบบพวกโมบายอะไรต่าง
ใช้ครับเขาเรียกที่เขาเรียกว่า mobile internet ก็คือการใช้โทรศัพท์เอ่อการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านการใช้มือถือเนี่ยแหละครับ
ๆอะฮะ อือฮึ
ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยสามชั่วโมง สิบสี่ นาทีเท่านั้นเอง
ฮะ
นะครับ ประเทศไทยมากกว่าเกือบ สอง เท่าเลยนะฮะ
ครับอือฮึ
นะครับ แล้วการใช้โซเชียลมีเดียล่ะถ้ามาระบุที่ตัวคอนเทนต์เลย
อืม อือฮึ
คนไทยใช้ประมาณ สาม ชั่วโมง สิบเอ็ด นาที ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยใช้ สอง ชั่วโมง สิบหก นาทีนั่นเอง
เดี๋ยวเอ่อสามชั่วโมงที่อาจารย์หมายถึงนี่คือจากห้าชั่วโมงนั้นแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจากห้าชั่วโมงเนี่ยเป็นเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียอย่างเดียวนะครับ
โซเชียลมีเดียถึงสามชั่วโมงนั่นมันเกินครึ่งนะ
สามชั่วโมงกว่า ถูกครับถูกครับ
โอ้โหฮะ
ทั่วทั่วโลกเนี่ยสองชั่วโมง
ครับ
นะครับ เรามากกว่า ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก
อือหือ
เพราะฉะนั้นการที่เราใช้เยอะแบบนี้จึงเกิดปัญหา
ครับผม อือฮึ อือฮึ
ปัญหาพูดถึงปัญหาปัญหามีอะไรบ้างนะครับปัญหาก็เริ่มตั้งแต่สุขภาพทางกายครับ
อือฮึ อืม
เรื่องที่ทุกคน worry ทุกคนกังวลใจก็คือเรื่องทางกายนั่นแหละฮะ
อืมอืมอืม
ด้านที่สองก็คือสุขภาพทางจิต
ครับ
ซึ่งบางทีอาจจะเริ่มมองไม่เห็นละ
อืม
นะครับว่าเกิดปัญหาทางจิตยังไงบ้าง
ครับผม
อย่างที่สามก็คือเรื่องสังคมครับ
อืม
นะครับไม่ไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวนะครับ ที่ทางกายทางจิต
อือฮึ
ยังส่งผลต่อสังคมด้วย
อืม
สุดท้ายที่ประเด็นที่เราน่าพูดถึงคือเรื่องอุบัติเหตุ นะครับเป็นประเด็นที่เราชอบมองข้ามอุบัติเหตุ
อืม
ที่ทำให้เกิดขึ้นจากการใช้โทรศัพท์มือถือที่ผิดปกติไป
อืมเพราะว่าคือเมื่อกี้เนี่ยโอเคตอนที่เราเอ่อเริ่มต้นรายการมาเนี่ยจริงๆแล้วที่เราพูดถึงกันอย่างที่ผมมองเห็นก่อนเลยนะก็คือโอเคแน่นอนด้านกาย
ครับ ครับ
จิตแล้วก็คนรอบข้างคือสังคมแต่ไม่นึกว่าจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อจริงๆประเด็นนี้ก็ถือว่าเราก็ต้องเอ่อหันมาใส่ใจด้วยเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ครับเพราะว่าประเด็นอุบัติเหตุเนี่ยหลายครั้งทำให้เกิด
อืม อืม
ภาวะผิดปกติทางกาย แล้วก็ภาวะผิดปกติทางจิตด้วยซ้ำ
อืม อืม
นะครับแต่ว่าเรามักมองข้ามไปเนื่องจากเราเรามองว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
อืม
อุบัติเหตุคือสิ่งที่เกิดไม่ได้บ่อย
อืมอืมอืม
นะครับทำให้เรามองข้ามไปในในบางครั้ง
อืม ครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาพูดถึงเอ่อทั้งสี่ประเด็นนี้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าเอ่องั้นตรง
ครับ ครับ
part นี้ผมขอถามทางคุณสมภพด้วยแล้วกันครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคือหลายคนมองว่าเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอกับการใช้อุปกรณ์เยอะขนาดนี้แต่โอเคพอฟัง
อืม ครับ
คุณหมอพูดถึงสถิติแล้วก็ตัวเลข
อืม
ปริมาณชั่วโมงของการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็การใช้อุปกรณ์
ครับ
mobile อะไรพวกนี้เนี่ยโอ้มันเยอะมากๆเลยจริงๆแล้วมันมันมันส่งผลกระทบในเยอะขนาดไหนครับเท่าเท่าที่คุณสมภพได้ได้สัมผัสมาหรือว่าได้ได้ทราบมาจากการที่อาจจะให้คำปรึกษาด้วย
อืม ครับ อืมอืมอืม อืมอืม ครับโอเคปัจจุบันเราอาจจะเห็นว่ามันมีโรคต่างๆมากมายนะฮะถ้าโรคทางกายเนี่ยมันก็จะมีโรคแบบ
อือฮึ
โรคที่เกิดจากวิถีชีวิตอะโรคที่มันไม่ได้เป็นโรคจากเชื้อโรคนะฮะที่เขาเรียกว่าเอ็นซี
อืม อืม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 
ดี หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะฮะเช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดัน
อ๋อครับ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 อือฮึ อืม
โรคพวกนี้ไม่ได้มีใครมาทำอะไรเราแต่มันเกิดจากวิถีชีวิตแล้วผมว่าอ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับการใช้ใช้สื่อเรามาเรามาดูนะว่ามันเกี่ยวยังไง
อืม อือฮึ อืม
คือไอ้โรคเหล่านี้เขามีการวิเคราะห์สาเหตุนะครับว่ามันเกิดจากอะไรในแง่หนึ่งวิถีชีวิตวิถีชีวิตที่มันเนือยนิ่งนะฮะที่มันอยู่นิ่งๆที่มันไม่เคลื่อนไหวซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆของของโรคเหล่านี้ใช่แล้วถามว่าไอ้ที่เราอยู่นิ่งๆมันเกิดจากอะไรก็เกิดจากเทคโนโลยีพวกนี้ไงการการใช้มือถือเราก็ไม่ต้องขยับตัวอะไรมากแค่ขยับนิ้วหรือการนั่งดูทีวีการใช้คอมพิวเตอร์เราขยับตัวน้อยมากครับซึ่งมันขัดแย้งกับสรีระของมนุษย์ที่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ต้องใช้งานต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว
อือฮึ ครับ อือฮึ อืม ขยับตัวน้อยลงเอออือฮึ อือฮึ อืม อืม อือฮึ อืม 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 ครับผม
และการที่เราขยับน้อยลงเนี่ยฮะมันก็นำไปสู่การที่เป็นโรคทางกายต่างๆมีความเชื่อมโยงกันอยู่เนี่ยฮะอันนี้ในเบื้องต้นเลยว่าการใช้มากเกินไปมันนำไปสู่โรคได้ยังไงมันไม่ได้นำมาสู่โดยตรงแต่มันทำให้เราอยู่นิ่งๆมากขึ้น
อืม ครับผมอืม อืม อืม ครับผม
แล้วพอเราอยู่นิ่งๆมากขึ้นแล้วเนี่ยโอกาสจะเป็นโรคต่างๆมันก็ง่ายขึ้น
อืมอือฮึครับ
อ่าไม่เฉพาะแค่ทางกายกายนะฮะทางจิตก็ได้เช่นเดียวกัน
อือฮึซึ่งมันก็จะต่อเนื่องกันมา
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะจากกายแล้วเออแล้วคราวนี้ก็มันก็มาถึงเรื่องของทางจิตด้วยอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงลึกตรงจุดนี้นะครับขอถามคำถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงของฝั่งทางคุณสมภพแล้วกันครับคือว่าจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตรง part นี้เนี่ยมันส่งผลกระทบกับผู้ใหญ่ หรือว่าเด็กมากกว่ากันครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็เห็นเห็นผลกระทบได้ได้พอๆกันในในมุมเท่าที่คุณสมภพได้ได้ได้เห็นมา
อืมอืม ผมว่าก็เห็นเห็นได้ทั้งทั้งสองกลุ่มผมว่าไม่ว่าช่วงอายุไหนก็ได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นผลกระทบคนละคนละรูปแบบกัน
อืม อือฮึ อือฮึ อืม
คือจริงๆมันมีมันมีงานวิจัยจำนวนมากนะครับที่บอกว่าการใช้งานชั่วโมงนะจำนวนชั่วโมงการใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือการอยู่กับสื่อที่มากเกินไปเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับการเป็นโรคทางจิตเวชหลายอย่าง
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ อืมอือฮึอืมเพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่
อ่า นะครับ ใช่
ก็สามารถได้รับผลกระทบ
อ่าแต่ทีนี้ถามว่าการใช้ที่มากเกินไปมันมีผลยังไงเพราะว่ามีผลหลายอย่างขึ้นอยู่กับกลุ่มบุคคลอย่างถ้าถ้าเราเป็นเด็กนะครับเราใช้มากเกินไปเนี่ยเราจะเห็นว่าในโซเชียลมันมีอะไรให้เราเปรียบเทียบเยอะแยะไปหมดเลย
พอๆกันอืม อือฮึ อืม อือฮึ อืม
คนนั้นมีของที่เราไม่มีคนนี้มีอะไรบางอย่างที่เราอยากได้แต่เราไม่ได้
อืม อือฮึอือฮึ
มันเกิดการเปรียบเทียบบางอย่างขึ้นนะแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราตัวเรารู้สึกมีคุณค่าน้อยลง
อืม อืม
หรือตัวเรามีความนับถือตัวเองต่ำลงจากการที่เราใช้โซเชียลไปเสพสื่อต่างๆผมว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เด็กหรือผู้ใหญ่นะอาจจะเป็นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แหละแต่เราอาจจะเปรียบเทียบในแง่มุมที่แตกต่างกัน
อือฮึ อืมอือฮึ อืมก็โดนเหมือนกันนะ <chuckles> อะฮะครับผม
ในวัยรุ่นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเขาเพื่อนเขาได้ไปเที่ยวหรือเพื่อนเขามีสิ่งของบางอย่างที่เราไม่มี
อืม อืมอือฮึ
อ่าเราก็รู้สึกว่าเราก็เราก็อยากได้บ้างอะแล้วมันไม่ได้ทำยังไงดีล่ะพอเราเล่นโซเชียลเราก็เห็นสิ่งเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม ครับผม อืมครับผม
นะครับมันก็พัฒนาไปสู่การ มีอาการทางจิตบางอย่างได้นะครับโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวล
อืม อืมอืมซึ่งอันนี้ก็จริงๆเราก็เหมือนกับสิ่งที่เราจริงๆก็เคยมีโอกาสได้คุยกันบ้างแล้วเนอะอย่างเรื่อง
นะที่เกิดจากการใช้งานอินเทอร์เน็ต
cyberbullying หรืออะไรพวกนี้มันก็เกิดขึ้นตามมาอีกแล้วก็ส่งผลกระทบทางจิตใจอีกเออ
ครับครับครับ อืม หรือถ้าเราเป็นคนตัวใหญ่เราเห็น
อือฮึ
โอ้โหคนในโซเชียลทำไมเขาตัวผอมจัง
เออเออเออ
แล้วเราผิดปกติหรือเปล่าเงี้ยฮะมันเกิดการเปรียบเทียบไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเวลาเราใช้งาน
<chuckles> ครับผม อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ไม่มีโลกโซเชียลเนี่ยผมเจอคุณจรผมก็เปรียบเทียบกับคุณจรมันแค่นั้นมันแค่คนคนรอบๆตัวซึ่งจำกัดมาก
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึแต่อันนี้นี่มีแบบว่า
โอ้โหไม่ไม่จำกัดเลย
ตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะมากมาย
ครับ
<chuckles> เออเออฮะครับผมเข้าใจเลยนะครับอ่ะโอเคงั้นคราวนี้เนี่ยผมคิดว่าเรามาจำแนกออกให้เห็น
อืมครับ
ครับ
ภาพชัดๆเลยดีกว่านะครับถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้คุณหมอเนี่ยก็บอกไปว่าเฮ้ยมีกายมีทางจิต
ครับ จิต
หรือว่าจิตใจนะฮะแล้วก็
ครับ ทางสังคม
สังคมแล้วก็ปิดท้ายที่อุบัติเหตุงั้นเราเริ่มกันที่อย่างแรกเลยก็คือทางด้านกายดีกว่าที่มันส่งผลกระทบแล้วยังไงต้องขอรบกวนคุณคุณสมภพช่วยช่วยเสริมให้ด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับได้ได้ครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับ การที่ถือมือถือระยะเวลานานๆเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ทำให้ท่าทางของเรามันไม่ได้
อืม
นะครับจะเห็นสภาพว่าที่บางคนเขาเรียกว่าเหมือนสมาร์ทโฟนซอมบี้
ผมคิดว่าเรามาจำแนกออกให้เห็นภาพชัดๆเลยดีกว่านะครับถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นงั้นเราเริ่มกันที่อย่างแรกเลยก็คือทางด้านกายดีกว่าที่มันส่งผลกระทบแล้วยังไงต้องขอรบกวนคุณคุณสมภพช่วย
ครับ ครับ
ครับได้ได้ครับ
ช่วยเสริมให้ด้วยแล้วกันนะฮะเชิญครับ
ครับ ครับทางกายเนี่ยเนื่องจากคือมือถือโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เข้ากับมือเรามากเท่าไหร่นะ
อืม
ที่ใช้ระยะเวลานาน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแรกเลยคือการที่ถือมือถือระยะเวลานานๆเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ทำให้ท่าทางของเรามันไม่ได้
อืม
นะครับทั้งทั้งมือแล้วก็ทั้งการตั้งตัวตรง
อือฮึ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นสภาพว่าที่บางคนเขาเรียกว่าเหมือนสมาร์ทโฟนซอมบี้
อืม
คือ คือเดินก้มหน้าอย่างนี้
<chuckles> อ๋อเออเออเออโอเค
ใช่ไหมครับไหล่หอก้มหน้า
อะฮะครับผม
คอก็ต้องกดลงแล้วก็มือก็ถืออย่างนี้นะครับ
อืม
ทีนี้มองไล่ไปทีละอวัยวะเลยครับเอาจากบนสุดเลยก็ได้ครับ
ครับ อือฮึ
สายตาครับ
อืม
สายตาเนี่ยสายตามนุษย์ไม่ถูกสร้างมาให้จ้องแสงไฟนานๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการจ้องแสงไฟนานๆที่จากจอโทรศัพท์มือถือเนี่ย
อืมอือฮึ อือฮึ อืม
ทำให้มีปัญหาต่อ จอตานะครับจอประสาทตา
อืมอือฮึ อือฮึ
นะครับที่อาจจะ ยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นตอนกลางคืน
อืม
นะครับข้างนอกมืดหมดแต่ว่าจอสว่าง
อืม
จอตาเราก็จะมีปัญหานะครับเพราะว่าเราต้องอาศัยการปรับแสง
ครับอือฮึ
นะครับ แล้วอย่าลืมครับว่า เนื้อหาข้างในจอเนี่ยบางทีมันก็สว่างบ้างมืดบ้าง
อืม อืม
ตาเราเนี่ยต้องปรับแสงตลอดเวลา
อือฮึอือฮึ
นะครับก็จะเกิดปัญหาสิ่งที่ตามมาคือจะมีการปวดกระบอกตามากขึ้น
อื้อฮือ
นะครับเมื่อปวดกระบอกตามากขึ้นตามด้วยปวดศีรษะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับอ่านดูโทรศัพท์มากขึ้นปวดศีรษะมากขึ้น
อือ
คอครับก้มหน้าใช่ไหมฮะปวดคอครับเริ่มมีอาการปวดคอปวดกล้ามเนื้อที่คอ
ครับ ครับ
หลังอาจจะผิดรูปไปเพราะว่าเราต้อง
อืม ก้มอยู่ตลอดเวลาอืมครับผม
ก้มหลังอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อมือนะครับข้อมือไม่ถูกสร้างมาให้เพื่อ
อืม
จับโทรศัพท์มือถือแบบนั้นนะครับก็จะมีอาการปวดข้อมือมีข้อนิ้วล็อก
อือฮึ อือฮึ
นะครับมีอาการปวดตามนิ้วต่างๆนะครับรวมถึงท่านั่ง
อือฮึ อืม
เมื่อนั่งไม่ดีนั่งไม่ถูกท่านะครับก็จะมีการปวดหลังตามมาด้วยอีกนะคืรับนี่คือ
อือฮึ อ ม
ปัญหาจากการใช้โทรศัพท์มือถือจากจากท่าทางที่ไม่เหมาะสมอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ยังไม่นับรวมเรื่องเกี่ยวกับ ความสะอาดของจอโทรศัพท์เรา
โอ้โฮเออประเด็นนี้
นะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราพกโทรศัพท์ออกไปนอกบ้านตลอดเวลานะฮะ
อาใช่ๆๆๆ อือฮึๆ
ตอนเช้าเราอาบน้ำ ตอนกลางคืนเราอาบน้ำโทรศัพท์ได้อาบน้ำกับเราด้วยหรือเปล่า
อือฮึ ครับผมเออๆ
ใช่ไหมครับไม่ได้อาบน้ำกับเราแต่ว่าวางอยู่ทุกที่เลย
เออ
ลองคิดสภาพเราครับถ้าเกิดเป็นเป็นหน้าเราเรากลัวว่าหน้าเราจะมีสิวมีความสกปรกใช่ไหมฮะ
อืมๆๆ อืม อือฮึ
ลองคิดสภาพหน้าเราแทนโทรศัพท์
อือฮึ
เราเอาโทรศัพท์เราเนี่ยวางแปะกินข้าวก็ไป
ไปแนบกับอะไรทุกอย่างโอ๊ย
แปะตรงนี้วางกับพื้นบ้างนะครับคิดคิดสภาพหน้าเรา
ครับ <laughs> ครับผม
เราเอาหน้าเราไปแปะตรงนั้น
เออ
นะครับหน้าไปแปะที่โต๊ะหน้าไปแปะที่พื้นบ้าง
เออ ครับผม เออ
เพราะอะไรครับเพราะสุดท้ายโทรศัพท์นั้นมาแนบกับหน้าเรา
อา
นะครับอันนี้เราลองนึกอย่างนี้ก็ได้ครับดูว่า
ครับ
ความสกปรกหรือเชื้อโรคต่างๆที่มันสะสมอยู่ที่จอโทรศัพท์มันมากขนาดไหน
อะฮะ
นะครับแล้วถ้าเราไม่ทำความสะอาด
อืม
โอกาสที่เชื้อโรคเหล่านี้จะส่งผ่านเข้าสู่ร่างกายตัวเรามันมากมายมหาศาลนะครับ
เออนี่เรื่องเอ่อเชื้อโรงเชื้อโรคอะไรต่างๆนี่เราก็ไม่ได้นึกถึงเลยนะเออจริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยนะที่แบบว่าอาจจะทำให้คุณเสียสุขภาพได้เออทางกายเนี่ยแหละนะครับคราวนี้มาถึงตัวที่สองก็คือผลกระทบ <clears throat> ที่จะส่งผลกับเราทางด้านจิตของเรานั่นเองครับ
ครับ ถูกต้องครับ ครับ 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 ครับคือถ้าเกิดในเชิงเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารที่เราเสพอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะส่งผลกระทบหลายอย่างอย่างที่คุณสมภพบอกไปนะครับก็คือ
อือฮึ อือฮึ
เอ่อภาพที่ปรากฏขึ้นในอินเทอร์เน็ต
อือฮึ
นะครับหรือว่าสิ่งของ <coughs> ที่ปรากฏขึ้นอย่างเช่นผม
อือฮึ
ดูภาพคุณจอห์นวิญญูนะครับ ผมทำไมผมไม่หล่อเท่านี้บ้าง <laughs> นะครับผมอยากหล่อเท่านี้บ้างผมรู้สึกว่าหน้าตาผมเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้เลยเมื่อเทียบกับไอดอลหรือว่าดาราทั่วไป
อะฮะ อ๋อครับผม
ผมรู้สึกตอนแรกก็มั่นใจดีพอเปิดเพจคุณจอห์นปุ๊บผมรู้สึกเสียความมั่นใจในตัวเองไป
อะฮะ <laughs> ครับผมเอ่อทำไมไม่ยกตัวอย่างคนอื่นครับหมอครับเอออ๋อนี่เอาคนใกล้ตัวเลยนะครับอ๋อครับผมครับ
นะครับ ครับ ครับ เอาคนใกล้ตัวฮะผมก็รู้สึกว่าเออ ผมก็เริ่มรู้สึกเสีย self ละไม่ค่อยมี self-esteem ว่า
อืม อือฮึ อืม
จะมั่นใจออกไปเสนอตัวเองไปอ่าน
อืม
อนาคตผมอยากเป็นผู้ประกาศบ้าง
อืม
ผมก็ไม่กล้าเป็นเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่หล่อเท่าเขา
อืม
นะครับปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่งผลให้สุดท้ายเนี่ยเกิดโรคทางจิตเวชหลายอย่างเช่นโรคซึมเศร้า
อืม
นะครับซึ่งก็มีงานวิจัยชัดเจนว่าโรคซึมเศร้า
อือฮึ
จนไปถึงขั้นฆ่าตัวตายก็มีนะครับโรควิตกกังวล
ฮะ อือฮึ
นะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับการกินนะครับโรคย้ำคิดย้ำทำ
อือฮึ อือฮึ
ก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเด็กครับโรคที่เรามองข้ามไม่ได้เลยคือปัญหาด้านการเรียน
อืม
นะครับเพราะว่าการใช้โทรศัพท์มือถือ ทำให้เราไม่มีสมาธิมีสมาธิน้อยลงจิตใจจดจ่ออยู่กับการใช้โทรศัพท์มือถือและการดูเนื้อหาในนั้นนะครับ
อืม อืม อือฮึ
การเรียนเราก็จะแย่ลงเวลาที่จะมาทบทวนการเรียนก็แย่ลงนะครับทั้งหมดก็ทำให้เกิดเนี่ยแหละครับปัญหาทั้งจากเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาของมันแล้วก็วิธีการใช้โทรศัพท์มือถือ
อืม อืม เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วก็คือพอเราพูดถึงเรื่องอ่ะผลกระทบที่มันมาทางด้านกายของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มากับเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของการใช้งาน
ครับ ใช่ครับ
อืม
อุปกรณ์ตัวนั้นแต่ว่าเมื่อเมื่อพูดถึงผลกระทบที่มันส่งผลกับจิตใจของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันคือคืออย่างอันแรกมันอาจจะเป็นฮาร์ดแวร์อันนี้มัน
ใช่ครับ ครับ
อืม
เป็นไอ้ตัวซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นแบบไอ้ตัวเนื้อหาข้างในที่มันส่งผลกระทบกับจิตใจของเรา
อืมอืม ครับ
ครับคือนอกจากเนื้อหานะครับเนื้อหาเนี่ยก็มีส่งผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับแต่มันก็จะมีงานบางวิจัยที่บอกด้วยว่าตัวฮาร์ดแวร์เองเนี่ยแต่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับหรือว่า
อือฮึ อือฮึ อืม อืม
อี เอ็ม เอฟ นะครับ Electromagnetic Field
อือฮึ อือฮึ
นะครับซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีงานวิจัยหลายชิ้นที่บอกว่ามันมีถ้าเกิดเราได้รับมากจนผิดปกตินะครับ
อือฮึ อือฮึ
มันจะส่งผลต่อ ไฟฟ้าบางอย่างในสมอง
อืม
นะครับซึ่งไฟฟ้าส่วนนั้นเนี่ยส่งผลต่อเนื่องมาทำให้เกิดโรคทางจิตเวชหลายอย่าง
อืม
เช่นโรคซึมเศร้า
อืม
หรือว่าโรคความจำเสื่อมในอนาคต
อื้อฮือ
นะครับ
อือฮึ
แต่ว่างานวิจัยตรงนี้เนี่ยยังต้องใช้เวลามากเพราะว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในอากาศมันวัดยาก
อืม
นะครับแต่ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดอย่างที่คุณจรบอกเลยครับ
อือฮึ
คือเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาของมัน
อืม
วิธีการเสพเนื้อหาตรงนั้น
อืม
อืม
ครับ
อืมอืม
คุณสมภพครับเราเคยคุยกันเรื่องของเอ่อ cyberbullying มาก่อนแล้วก็จริงๆแล้วอะเราพูดถึงสื่อที่เรามีการรับส่งต่อหรืออะไรกันก็ตามแบบข่าว
ครับ อืม อืม
หรือว่าอย่างที่เราเห็นกันอย่างอย่างที่คุณหมอพูดเมื่อกี้แบบเอ้ยอย่างเอ่อดูในโซเชียลมีเดียคนนี้ผอมจังคนนี้มีของมีอะไรอะไรพวกเนี้ยวัตถุอะไรต่างๆเนี่ยมีเชิงเปรียบเทียบกันแต่ว่าจริงๆแล้ว
ครับ อืมอืมอืม อืมอืม
นอกจากของเหล่านี้ที่มันแปะอยู่บนกระดานอยู่แล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้ว
อืม
คนที่อยู่อีกฟากหนึ่งของอุปกรณ์อีกเครื่องหนึ่งก็ยังสามารถส่งผลทางจิตใจของเราได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะอืมอืมอืม
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ มันเหมือนกับว่าเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าเราใช้
อืม
Social Media เราจะเข้าไปเจอกับอะไรบ้าง
อืม
มันเปรียบเหมือนคนเดินเข้ามาในป่าครับ
อืม
คือมันก็ดูแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
อืมอืม
มันไม่มันเป็นสื่อที่แบบใครจะมาทำอะไรเราใครจะมาด่าทอเราหรือใครจะมาทำร้ายเราด้วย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 สื่อออนไลน์นะมันเกิดขึ้นได้หมดถ้าเราใช้งานแบบไม่ระมัดระวังนะผมว่าคนที่ได้รับผลกระทบเยอะนี่ก็เป็นเด็กและเยาวชน
อืม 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 อืม
ที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เข้าไป
อืม
เจอคำด่าทอหรือเจอแบบไซเบอร์บูลลี่เนาะมันก็ส่งผลกระทบต่อต่อจิตใจของเขา
อืม อืม
นะถูกรังแกอย่างเงี้ยครับแล้วอย่างที่บอกพอเป็นโลกออนไลน์ปุ๊บมันหนีได้ยากกว่า
อืมอืม
ในโลกทางกายภาพยังคงหนีหนีหนีได้บ้างแต่ทางออนไลน์เนี่ยติดตามคุณไปตลอด
อืมอืม เห็นยืนอยู่ต่อหน้านั้นยังวิ่งหนีได้นะแต่อันนี้นี่คือแบบว่ามาทุกทางเลย
อ่าอ่า อืมอืม
อืมโอ้โหเอาล่ะนี่คือกายกับใจนี่หรือกายกับจิตนี่ก็โอ้โหฟังแค่นี้ก็ตกใจแล้วนะครับเพราะ
ครับ อืม
manage กับตัวเองนี่ยังลำบากแล้วนะฮะว่าเฮ้ยเราจะควบคุมมันอย่างไรจะรับมือมันอย่างไรแล้วก็ผลกระทบที่มันส่งผลเนี่ยมันส่งผลขนาดไหนเนี่ยฟังดูแค่นี้
อืมอืม อืม อืมอืม
ทั้งทั้งในเชิงรูปธรรมก็คือกับร่างกายของเราเนี่ยก็
ครับ
ครับ
เห็นแล้วนามธรรมความรู้สึกก็โอ้โหเราก็เราก็เห็นภาพเลยพออธิบายมานะครับคราวนี้เนี่ยพอเราเห็นสองอันแล้วแล้วมันสะท้อนไปถึงสังคมยังไงครับคุณหมอ
อืม ครับ
พอเราเห็นสองอันแล้วแล้วมันสะท้อนไปถึงสังคมยังไงครับคุณหมอ
ครับทุกคนมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับให้มีการพูดคุยสื่อสารเราถูกสร้างให้มีการสร้างภาษาขึ้นมาเนื่องจากใช้การสื่อสารทีนี้การที่เรามีโทรศัพท์มือถือมันเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารของสังคมไปหมดนะครับจะเห็นได้ชัดคือมนุษย์ปัจจุบันนี้พูดคุยกันน้อยลงนะครับส่ง message กันมากขึ้นเพราะการส่งข้อความทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันง่ายครับส่งไม่พอใจอ่านเขียนไม่ดีลบทิ้งนะครับคนอ่านอ่านไม่ทันอ้าวตายแล้วเขียนอะไรไปเขาเขียนอะไรไปอ่านไม่ทันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ การที่เราสื่อสารกันโดยใช้โทรศัพท์มือถือมันง่ายนะครับมันไม่ต้องมากังวลใจอะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องเกี่ยวกับความเงียบ จะเห็นนะครับบางทีเนี่ยเรารู้นั่งอยู่กับเพื่อนแล้วรู้สึกเงียบขึ้นมาก็เลยควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมามานั่งเล่นนะครับแต่เราไม่รู้เลยครับว่าการที่เราเล่นแบบนั้นเนี่ย มันแสดงอะไรบางอย่างออกมานะครับสิ่งที่แสดงออกมาก็คือเพื่อนไม่มีตัวตนแล้ว นะครับอยู่ๆเพื่อนตัวตนหายวับไปเลยเพราะว่าเราไปจดจ่อกับคนที่อยู่อีกฟากหนึ่งของโทรศัพท์มากกว่านะครับพฤติกรรมนี้เราเคยพูดไปในเทปก่อนๆที่เรียกว่า phubbing ถูกไหมครับคือการหยิบโทรศัพท์มาใช้ทั้งที่เรามีโอกาสในการพูดคุยกับคนอื่นนะครับ ผลกระทบมีมากมายครับตั้งแต่ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงนะครับส่งผลทำให้อารมณ์ทางลบมากขึ้นนะครับรวมไปถึงระยะยาวเนี่ยก็ส่งผลเช่นถ้าเกิดเป็นคู่ครอง ก็เกิดความอิจฉาริษยาเธอแชทกับใครอ่ะเธอแอบคุยใครอยู่ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ทำไมเธอไม่คุยกับฉัน
แล้วทำไมอยู่ติดมือถือเยอะจังเลยอะไร
นั่นน่ะสินะครับ เกิดความอิจฉาริษยาคุณพ่อคุณแม่ที่มีการใช้โทรศัพท์เยอะนะครับความห่างเหินกับลูกก็มากขึ้น ลูกก็มีโอกาส เอารูปแบบที่คุณพ่อแม่ทำอยู่เนี่ย
ไปทำ
ไปทำเหมือนกันลูกก็มีโอกาสที่จะใช้เวลานอกบ้านไปออกกำลังกายน้อยลงส่งผลสุดท้ายย้อนกลับไปเรื่องแรกครับเรื่องปัญหาทางกายที่สุขภาพแย่เพราะว่าใช้โทรศัพท์มือถือทั้งบ้านทุกคนใช้หมดเลยแล้วทำไมลูกล่ะจะไม่ใช้บ้าง
แล้วแถมในบ้านก็ไม่สื่อสารกันอาจจะทะเลาะกันจนเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก็ไปมีปัญหากันนอกบ้านอีกแล้วก็กระทบกับสังคมอีก
ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่ทุกอย่างมันคอนเนคกันหมดเลยนะครับเนี่ยก็ต้องหันมาถามทั้งสองท่านนะครับว่าแล้วอย่างนี้จะให้ทำยังไงอ่ะเพราะว่าคือ สมาร์ทโฟนอุปกรณ์ mobile อะไรต่างๆมันมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วครับคุณหมอครับแล้วก็คุณสมภพครับคือจริงๆ คือเราจะให้ทำยังไงคือแบบว่าเนี่ยแล้วแบบนี้มันก็มีผลกระทบทางกายทางใจคนรอบข้างอีกสังคมอีกงั้น ไม่ได้ละครับทั้งสองท่านต้องเป็นทางออกให้กับคุณผู้ชมครับ
อย่างแรกเลยครับเหมือนชื่อรายการเลยครับต้องรู้เท่าทันสื่อก่อนครับเรารู้ต้องรู้เท่าทัน เครื่องมืออุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ
อือฮึ
อย่าลืมครับว่ามือถือโทรศัพท์มือถือเป็นแค่เครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับเราสามารถใช้มันไปทางไหนก็ได้เพราะมันเป็นแค่เครื่องมือ
อือฮึ อืม อือฮึ
นึกถึงมีดครับ มีดถ้าเกิดเราใช้หั่นผักก็มีประโยชน์
อือฮึ
แต่ถ้าเรามีดเราไปทำร้ายคนอื่นก็มีโทษ
อืม อือฮึ
มันขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์เลยด้วยซ้ำนะครับ
อืม อือฮึ
อืม
ถ้าเราเข้าใจในประโยชน์และโทษของมัน
อือฮึ
อันตรายที่จะเกิดขึ้นได้เราก็จะใช้มันอย่างระมัดระวังแล้วก็ใช้อย่างได้ประโยชน์สูงสุด
อืม อือฮึ
โดยที่ไม่เกิดโทษตามมาครับ
อืมอือฮึคุณคุณสมภพล่ะครับถ้าถ้าเกิดว่าจะพูดถึงการป้องกัน
อืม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 
คำแนะนำของคุณสมภพคืออะไรฮะอืม
ครับ ครับอันดับแรกเราก็ต้องเข้าใจก่อนเลยครับว่าพฤติกรรมทุกๆอย่างที่ที่ของของตัวเรานะครับมันมีที่มาที่ไป
อือฮึ อือฮึ
แต่จุดตั้งต้นในเวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยจุดกำเนิดของมันมันมีความหมายบางอย่าง
อือฮึ
คือเราหยิบขึ้นมาเล่นในครั้งแรกสุดโอเคเราอาจจะเล่นเพื่อต้องการจะความเพลิดเพลินต้องการความสัมพันธ์ต้องการหาข้อมูลมันมีจุดมุ่งหมาย
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
แต่นานวันเข้านะฮะจุดมุ่งหมายมันหายไปแล้วมันกลายเป็นด้วยความเคยชิน
อือฮึ อืม
ว่าไม่มีอะไรทำก็หยิบขึ้นมาเล่นไม่มีอะไรทำก็หยิบขึ้นมาเล่นเพราะตรงนี้เราต้องตระหนักก่อนนะว่าเราใช้สื่อใช้เทคโนโลยีไปเพื่ออะไร
อือฮึ อืมอือฮึ
ว่าเราก็ต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันว่าเราใช้ไปเพื่ออะไรแล้วตอนนี้ก็สังเกตตัวเองว่าเรามีพฤติกรรมแบบไหนอยู่มันมากกว่าที่ตั้งใจไว้ไหมหรือมันเป็นยังไง
อือฮึ อืม อือฮึ
ผมว่ามากของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะแต่มันคือการเรากลับมาตระหนักตัวเองเนาะวันนี้เฮ้ยเราใช้ไปสิบชั่วโมงเลย
อืมๆๆครับ อืมอือฮึอือฮึอืมอืม
โอ้เยอะมากเหมือนกันนะแต่บางคนที่บอกสิบชั่วโมงผมใช้ทำงานมันก็โอเค
เออๆๆอือฮึ
แต่ถ้าเราตระหนักว่าเฮ้ยสิบชั่วโมงนี่มันมันไม่ได้ได้งานเลยนะใช้ไปกับการเล่นอย่างเดียวเลย
อะฮะ อืม
ว่าอันนี้คือจุดตั้งต้นนะคือเราสังเกตตัวเองก่อน
อือฮึ
โดยที่เราอาจจะไม่ต้องตำหนิตัวเองนะว่ามันดีไม่ดียังไงแต่เราเห็นว่าเออตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วแล้วต่อไปเราจะเอายังไงดี
อืม แล้วลองมาคิดดูว่าเออมันมากไปไหมอะไรอืมอือฮึอือฮึอือฮึ
อ่าถ้าสิบมันมากเกินไปลดลงหน่อยดีไหมอ่าผมว่าเราก็เป็นเป็นจุดตั้งต้นก่อนนะครับ
อือฮึ
ทีนี้มันมีจุดหนึ่งที่อยากชวนสังเกตนะว่าอะไรที่เรียกว่าการเสพติดเออจุดถึงตรงไหนแล้วที่มันติดไปแล้วผมว่าอันนึงก็คือมันเป็นการใช้งานแบบหมกมุ่น
อืม อือฮึ อืม
คือเราหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นมากๆจนมากเกินกว่าที่ตั้งใจไว้อันนี้อาจจะเป็นเกณฑ์ข้อที่หนึ่งเนาะ
อือฮึ อืม
ผมว่ามันมีหลายๆอย่างให้เราได้สังเกตตัวเองว่ารูปแบบการใช้ของเราเป็นยังไงเริ่มมีผลกระทบแล้วหรือยังนะฮะ
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็ค่อยๆมาวางแผนว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นยังไง
อือฮึ
ผมว่าบางที จิตใจคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะเรามีความเข้มแข็งทางใจไม่เหมือนกันดังนั้นผมจึงไม่ไม่ได้ไม่ได้เน้นการที่ว่าเราต้องควบคุมตัวเองนะฮะแต่ผมว่าเราควบคุมสิ่งแวดล้อมได้
อือฮึ ครับ อืม อืมอือฮึ
อ่าถ้าแบบมือถือ เราอดไม่ได้เลยที่ต้องหยิบขึ้นมาเล่นดังนั้นก่อนเข้าประชุมก็เก็บในกระเป๋าไปเลยตอนขับรถก็ปิดเสียงเอาใส่ลิ้นชักไว้เลย
อือฮึ อือฮึ อืม อืมอือฮึ
คือเราไม่ต้องควบคุมตัวเองเพราะว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเราควบคุมตัวเองไม่ได้ฮะถ้าเราติดไปแล้วหรือเราเคยชินไปแล้ว
อืม อืม อืมอือๆ
ดังนั้นผมว่าเรามันมีช่องทางให้เราจัดการมันได้ก่อน
อืมเออนะเพราะฉะนั้นคือ
อ่า
ตัวเราเองก็ต้องมองกันด้วยว่าเฮ้ย
ครับ
ครับ
เอ่อต้องหันกลับมามองย้อนดูตัวเองว่าอะไรที่มันมากเกินไปแล้วก็ต้องมาสังเกตกันดูด้วยว่ามันส่งผลกระทบกับสี่อย่างที่เอ่อทั้งสองท่านได้ได้ร่วมพูดคุยกันในวันนี้หรือเปล่านะครับยังไงก็คุณผู้ชมครับวันนี้นำเสนอเรื่องราวนี้แล้วก็อย่าลืมลองมองย้อนดูตัวเองนะครับแล้วก็นอกจากท่านจะดูแลตัวเองแล้วเนี่ยยังมีคนอื่นที่เป็นเอ่อมือ
อืม ครับ
รอบข้าง
อาชีพนะครับที่พร้อมจะให้คำแนะนำด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับที่มาร่วมแชร์กันนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสื่อนะครับมีให้ติดตามกันได้แบบนี้นะฮะกับ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อทุกวันจันทร์สี่ทุ่มแบบนี้นะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ